ราคานะคะของผานพรวนคูโบต้าและตราช้างประกันคุณภาพให้อยู่ที่ 6 เดือนไปซื้อวันนี้นะคะไม่ต้องวางดาวผ่อนนานสูงสุดถึง 24 เดือน สวัสดีค่ะแฟนๆคูโบต้าจักรเกษตรยนต์หนองบัวลำภูนะคะสำหรับคลิปนี้นะคะจะพาท่านผู้ชมทุกท่านนะคะมาชมราคานะคะของผานพรวนคูโบต้าและตราช้าง จะมีผานพรวนรุ่นไหนใช้กับแทรกเตอร์รุ่นไหนบ้างเดี๋ยวเรามาชมกันค่ะ
เรามาเริ่มกันที่ รุ่นแรกนะคะจะเป็น DH205A ตัวนี้สำหรับแทรกเตอร์นะคะขนาด 21 แรงม้านะคะมาพร้อมกับใบผานนะคะขนาด 20 นิ้วนะคะจำนวน 5 ใบ ราคานะคะอยู่ที่ 28,000 บาท รุ่นต่อมานะคะเป็นรุ่น DH205B นะคะสำหรับแทรกเตอร์นะคะขนาด 24 และ 27 แรงม้านะคะมาพร้อมกับใบผานนะคะขนาด 20 นิ้วนะคะจำนวน 5 ใบตัวนี้ราคาอยู่ที่ 28,700 บาท
รุ่นต่อมานะคะเป็น DH225C Heavy Plus นะคะ สำหรับแทรกเตอร์ขนาด 32 แรงม้านะคะมาพร้อมกับใบผานนะคะ ขนาด 22 นิ้วจำนวน 5 ใบ ตัวนี้ราคาอยู่ที่ 33,400 บาท ต่อมานะคะจะเป็นรุ่น DH นะคะ 225E Heavy Plus ตัวนี้สำหรับแทรกเตอร์นะคะขนาด 40 แรงม้า มาพร้อมกับใบผานนะคะ ขนาด 22 นิ้วนะคะจำนวน 5 ใบด้วยกัน ราคานะคะอยู่ที่ 38,400 บาท ต่อมาเป็นผานพรวนนะคะ รุ่น DH 245-6F Heavy Plus นะคะ ตัวนี้นะคะเฉพาะแทรกเตอร์ขนาด 50 แรงม้านะคะ มาพร้อมใบผานขนาด 24 นิ้วนะคะจำนวน 6 ใบ ซึ่งตัวนี้นะคะ จะพิเศษกว่า รุ่นอื่นๆนะคะตัวนี้ถูกออกแบบให้เป็น กระทู้แยกนะคะ สำหรับ ใบผานของแต่ละใบเลยนะคะซึ่ง ผู้ใช้งานนะคะสามารถที่จะเลือกใช้งานได้ทั้งแบบ 5 ใบแล้วก็แบบ 6 ใบนะคะ ราคาอยู่ที่ 54,000 บาท รุ่นต่อมานะคะเป็นรุ่น DH246F Heavy Plus สำหรับแทรกเตอร์ขนาด 47 50 และ 52 แรงม้านะคะ มาพร้อมใบผานนะคะขนาด 24 นิ้วจำนวน 6 ใบ ราคานะคะจะอยู่ที่ 51,300 บาทนะคะ ต่อมาเป็น รุ่น DH 245F Heavy Plus นะคะ ตัวนี้สำหรับแทรกเตอร์ขนาด 50 และ 52 แรงม้านะคะ มาพร้อมกับใบผานนะคะจำนวนขนาดนะคะ 24 นิ้วนะคะจำนวน 5 ใบ ราคานะคะจะอยู่ที่ 51,300 บาทนะคะ รุ่นต่อมานะคะผานพรวนรุ่น DH246 HW นะคะ ตัวนี้ก็สำหรับแทรกเตอร์นะคะขนาด 49 57 60 และ 62 แรงม้า มาพร้อมนะคะใบผานขนาด 24 นิ้วนะคะจำนวน 6 ใบ ราคานะคะจะอยู่ที่ 65,000 บาท
รุ่นต่อมานะคะเป็น DH247H นะคะสำหรับแทรกเตอร์ขนาด 49 57 60 และ 62 แรงม้านะคะ มาพร้อมกับใบผานนะคะขนาด 24 นิ้วนะคะจำนวน 7 ใบด้วยกัน ราคาอยู่ที่ 66,600 บาท
รุ่นต่อมานะคะ DH266 CW ตัวนี้สำหรับแทรกเตอร์ขนาด 57 70 75 88 98 แรงม้านะคะ มาพร้อมใบผานนะคะขนาด 26 นิ้วนะคะจำนวน 6 ใบ ราคานะคะอยู่ที่ 74,000 บาท รุ่นต่อมาเป็นรุ่น DH267L นะคะ ตัวนี้ก็สำหรับแทรกเตอร์นะคะขนาด 75 88 และ 98 แรงม้านะคะ มาพร้อมกับใบผานนะคะขนาด 26 นิ้วนะคะจำนวน 7 ใบด้วยกัน ราคาอยู่ที่ 76,500 บาท
ตัวต่อมานะคะเป็นรุ่น DH268N นะคะ ตัวนี้สำหรับแทรกเตอร์ขนาด 108 แรงม้านะคะ มาพร้อมกับใบผานะคะ ขนาด 26 นิ้วนะคะจำนวน 8 ใบด้วยกัน ราคานะคะอยู่ที่ 80,000 บาท
และรุ่นสุดท้ายนะคะจะเป็นรุ่น DH2610 นะคะ ผานพรวน DH2610 นะคะ ตัวนี้สำหรับแทรกเตอร์นะคะรุ่น M135X มาพร้อมกับใบผานนะคะ ขนาด 26 นิ้วนะคะจำนวน 10 ใบด้วยกัน ตัวนี้นะคะราคานะคะอยู่ที่ 91,000 บาทค่ะ สำหรับผานพรวนคูโบต้าหรือตราช้างของเรานะคะ รับประกันคุณภาพให้อยู่ที่ 6 เดือนท่านผู้ชมนะคะท่านไหนที่สนใจซื้อวันนี้นะคะ ไม่ต้องวางดาวผ่อนนานสูงสุดถึง 24 เดือน ผ่อนรายเดือนนะคะ ดอกเบี้ยคงที่ 7% ต่อปี สนใจนะคะ สอบถามรายละเอียดเพิ่มเติม 042-378211 090 193 098 หรือจะ inbox นะคะมาทางแฟนเพจ Facebook คูโบต้าจักรเกษตรยนต์หนองบัวลำภูสำหรับคลิปนี้นะคะ ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมขอบคุณมากๆค่ะ สวัสดีค่ะ